สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับ One Piece Pirate Warriors สี่ นะครับ part ที่ หก แล้วเนาะ เออ หลังจากจบ เอ ดี เอส Lobby ไปก็มาต่อที่ Marineford ละ ไป ด่านแรก การลงตัวของลูกี้หลอดโจรสลัดซูเปอร์โนวา ไปเลยดีกว่าเรา
ウォーターセブンを出港後、不気味な海域フロリアントライアングルに迷い込む一味。そこで読み読みの実を食べた骸骨のブルックと出会う。
死んで骨だけブルックです。どうぞよろしく。
ช่วงนี้มันเล่าย้อนเยอะครับ
王下七武海月光モリアに奪われた
ก็คือ
影を取り返したいブルックと共、
ระหว่างที่ออกมาจากวอเตอร์เซเว่น
一味はモリアが支配する島
เออหลังจากที่ออกมาจากวอเตอร์เซเว่นก็มาทิลเลอร์บาร์กนะครับได้เพื่อนมาเป็นบุ๊กนะครับ
スリラーバークに乗り込む。激闘の末モリアを倒すことに成功した一味だが、
แล้วก็จะแล้วก็สู้กับเจ็ดเทพโจรสลัด
そこにもう一人の七武海バーソロミュー・クマが現れた。
เอาชนะโมเรียได้แล้วก็มาเจอคูมาอีกทีหนึ่งนะครับ
政府の命令でルフィを狙うクマの攻撃で
แต่คูมาให้การช่วยเหลือไว้นะครับ
全滅寸前まで追い込まれた一味だが、唯一意識を保っていたゾロの命がけの交渉により窮地を逃れる。
おい、おめえ生きてんのか。あいつはどこだ。ここで何があった。
何もなかっ
ฉากนี้โคตรเท่อะ
た。
ทั้งโซโลทั้งซันจิอะแบบ
ブルックを仲間に迎え入れた一味は
คือใครก็ได้อะมันก็เท่ทั้งคู่อะ
グランドラインを半周した地点、レッドラインに到達する。新世界に入る下準備のためシャボンディ諸島へ向かう途中、一味は
ก็คือ หลังจากที่เสร็จจาก
かつてイーストブルーで戦った魚人
เทเลอร์บาร์ก็มาชาบอนดี้นะครับ
ハッちゃんと再会。
เจอกับฮัตจังระหว่างทางนะครับ จากอิสบู
ハッちゃんと和解した一味は
กลุ่มไอ้นั่นอะ
彼の案内でシャボンディ諸島に上陸する。
กลุ่มมนุษย์เงือกของของอาลองนะครับ
しかしそこでは天竜人と呼ばれる者たちが横暴な行為を繰り返していた。天竜人とは
ใน ชาบอนดี้ก็มีเผ่ามังกรฟ้าอยู่นะครับ
世界政府を作った王たちの末裔であり、もし逆らえばたちまち海軍大将が派遣されるという。そんな彼らとの間にいさかいを起こし、ハッちゃんが撃たれる。
ดูแล้วน่าจะคลิปนี้น่าจะ
それを目の当たりにしたルフィは激怒し、
น่าจะอันด่านเดียวมั้ง
天竜人の一人を殴り飛ばしてしまう。
เอาเล่าย้อนไกลพอสมควรนะ
この一大事件は瞬く間に海軍に伝わり、一味は完全に包囲される。
ก็คือหลังจากนั้นก็คือพวกลูฟี่ก็เดินสำรวจเกาะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปเจอกับ
絶体絶命の状況で一人の男が姿を現した。
その麦わら帽子は
เอ่อเผ่ามังกรฟ้านะครับ แล้วลูฟี่ก็ซัดไปหนึ่งทีเพราะว่าเผ่ามังกรฟ้ามันจะพยายามลัก
精悍な男によく似合う。会いたかったぞ、
จะซื้อตัวของเพื่อนฮัตจังนะครับ
モンキー・ディ・ルフィ。
อุ้ยได้เล่นเป็นทาฟาก้ากับคิด ทาฟาก้าแล้วกัน
俺に命令するな。
一方その頃、シャボンディ諸島の各地には
อีกด้านหนึ่งในเวลานั้น บรรดาโจรสลัดลูกี้ที่มีค่าหัวเกินร้อยล้านซึ่งถูกเรียกว่าซูเปอร์โนวา
超新星と呼ばれる懸賞金額億超えのルーキー海賊たちが集結していた。
ได้มารวมตัวในจุดต่างๆของหมู่เกาะชาบอนดี้
大変なことになった。麦わらのルフィが天竜人をぶっ飛ばしたって。
船の出港準備は？
昨日すでに。
今すぐ船に向かう。
มุ่งหน้าไปที่เรือเดี๋ยวนี้
大将なんぞに出てこられてたまるか。
ใครจะไป ไปรอให้พลพลพลเอกอะไรนั่นโผล่มา ก็คือลูฟี่ไปซัด
出港準備だけしておけ。
เอ่อซัด เอ่อ เผ่ามังกรฟ้าแล้วครับก็คือ
はい、直ちに。
พลเรือเอกเขาต้องมาที่นี่นะฮะ มันจัดการพวกโจรสลัดเนาะ
さて、誰が出てくるか。
ホーキンス船長。
落ち着け。今日俺の命日とは出ていない。
เห็นไว้วันนี้ยังไม่ใช่วันตายของฉัน
天竜人を殴っただと。
ชื่อว่าชาวเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยเอาจริงเหรอ
本気か。噂通りのイカれ具合だな、麦わらのルフィ。
บ้าดีเดือดตามคำล่ำลือเลยนะ หมวกฟางลูฟี่
大将と今ぶつかるのはごめんだが、
ตอนนี้ยังไม่อยากจะไปต่อยกับพวกพลเอก
挨拶くらいはしてやろうじゃねえか。
แต่ก็แค่ไปทักทายสักหน่อยแล้วกัน ฮะแล้ว
面白えもんを見逃したようだ。麦わら屋か。
มาฟังเหรองั้นขอไปดูหน้าหน่อย
顔を見に行くとしよう。
ผมว่าต้องเปลี่ยนชุดเพราะว่าชุดนี้เราน่าจะเป็นชุด ช่วงล่าสุดเพราะมันเป็นชุดจากที่เขาแถมมาให้นะในตัวเกม เดี๋ยวขอรีก่อนแล้วกัน ขอรีชุดก่อน มา ต่อดีกว่านะครับ พักหัวใจเอาเป็นแชมเบอร์ด้วยระเบิดดีกว่าเนาะ โอเค ไปกันดีกว่าเรา
予想より海軍の動きが早いな。
กองทัพเรือ กองทัพเรือเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว
おい、ドレイクや。
นี่เดรก
手伝ってやろうか。
ให้ช่วยไหม
死の外科医トラファルガー・ロー。
หมอศัลยกรรมแห่งความตาย
俺に構う必要はない。
ไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ไม่จำเป็นต้องมาห่วงฉันหรอก
突破するまでだ。
やれやれ、つれ。
ไม่ไหว ไม่ไหว เย็นชาจังแฮะ
戦闘死亡率
การต่อสู้เปอร์เซ็นต์การตายศูนย์เปอร์เซ็นต์
ゼロパーセント。
迷惑な連中だ。
เป็นพวกที่มีปัญหาจริงๆ
おかげでこっちもただじゃ済まねえ。
ทางนี้ก็พลอยมีปัญหาไปด้วยเลย
カポネ・ギャング・ベッジか。
คาโปเน่แก๊งเบช อย่างนั้นเหรอ
今俺たちに
ตอนนี้ฉันเห็นว่าดวงชะตาของพวกเรายังไม่ถึงคาด
思想は見えない。
ゴーマの僧。
ร่างสถิตปีศาจ
気味の悪い能力だな。
เป็น เป็นพลังที่น่าขนลุกจริงๆ
魔術師バジル・ホーキンス。野郎ども、
พ่อมด บราซิลฮอว์คิน พวกเราเต็มพร้อมที่จะต่อสู้ไว้ดีแล้วหรือยัง
やり合う準備はいいか。
はい、ファーザー。
奴らの負けだ。
พวกมันต้องเป็นฝ่ายแพ้
兵力差でな。
ด้วยความต่างของกำลัง
何をもたもたしている。どうしようと俺の自由だ。
麦わらのルフィ。天竜人を殴るとは正気じゃねえな。
完全に包囲される前にここを動かなければ。
タクト。スキャン。
麦わらの面拝みに行きてえが海軍だらけだ。うざって。魔術師バジル・ホーキンス、動くな、撃つぞ。
シャンブルズ。
เราก็ยึดปาร์คตรงนี้ไว้ก่อนปะ
ストローマンの出番はなさそう。
ฟาร์ม skill ด้วยนะก็นี่นะ
シャンブルズ。スキャン。インジェクションショット。
ลืม
タクト、
勝負はここからだろうが。
そこまでだ。タクト、すぐに弱え。シャンブルズ。タクト、楽にしてやる。
เดี๋ยวไปฝั่งขวาก่อน ไปไป ช่วยฮอว์กินอ้าวตอนแรกยังแปลงเป็นตัวใหญ่อยู่เลย
ストローマンに頼るな。これまでだ。
じゃあな。刻んでやる。スキャン。インジェクションショット。
โอเค จัดการเป็นตัว
シャンブルズ。
ดูดตังมาไม่ใช่ดูดตังสิเราต้องสแกน ไปไป ไปตรงนั้น แล้วก็จัดการข้างใน โอ้ยกำลังเยอะเลย
スキャン。
ไอ้เหี้ย
シャンブルズ。スキャン。インジェクションショット。シャンブルズ。
貴様、ギャングベッジだな。観念しろ。海へは出さんぞ。
おめえらの負けだ。
เออ
兵力差でな。
じゃあな。
เอ๊ะตรงนั้นมีเครื่องหมายแปลกๆด้วยงั้นเราไปตรงนั้นก่อนดีกว่า
そこまでだ。
แกมมาไนท์แตก
シャンブルズ。
โอเครีเคลียร์เสร็จไปปล่อยให้เดี๋ยวมันกินตัวเล็กๆไปแล้วเราปล่อยให้แล้วเราก็ไปช่วยฝั่งนู้น
奥越えのルーキーたちに気をつけろ。さあ、元少将
ระวังพวกลูกี้ที่มีค่าหัวเกินร้อยล้านให้ดี
ドレイクだ。
大将が来る前に突破しなければ。
ラジタクト、すぐに終わる。ルールールー刻んでやる。ルーよえタクト、そこまでだ。ルー
道ができた。今のうちに去るとしよう。
เอ้าไออีเวนต์ตรงนั้นหายไปแล้วกำ
シャンブルズ。
逃げた奴らにつられて敵が減ったか。ちょうどいい。進むぞ。
スキャンインジェクションショット。ルーじゃあな。スキャンインジェクションショット。
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปป่าตรงนั้นเลยดีกว่าไปอ่าไปพร้อมคิดเอาแสดงว่าอีเวนต์ยังทำได้อยู่เพราะมาหาคิด
俺に命令するな。
พอรอถอดผมถอดถอดผมอะไรวะถอดหมวกแล้วแปลกๆใส่คืนดีกว่า
何をもたもたしている。
ชินกับการใส่หมวกมากกว่า
大軍どもの様子からして麦わらがあっちにいるのは間違いねえ。
騒ぎの大きい方に行けば麦わら屋にたどり着くはずだ。
skill หล่อเท่ชิบหายเลย
どれだけ海兵が嫌がる。近いはずだが、これ以上は進めねえか。
近くまで来たと思うが、敵が多すぎてこれ以上進めねえな。
โอ้แล้วคนแล้วพวกนี้แบบอย่างเยอะ
痛くはねえユースタスや。お前も麦わら屋を見に来た口か。
ああ、どんなにイカれた野郎か、この目で確かめてやる。
คุมะปรากฏตัว
トラファルガー・ロー、
ไหนวะ ทาฟากาโล
ユースタス・キッド、
ยูทัสคิดกำจัดทิ้งทำไมผมต้องพูดแบบหุ่นยนต์ด้วย
排除する。
楽にしてやる。
เอ๊ะ
俺の名を知ってんのか。
แต่มันอย่างถึก
この島に七武海が。
ขโมยตังค์กูมาดิมีตังค์ปะวะ
トラファルガーてめえ、
障害を排除する。
โอ้ยหมื่น
邪魔するな。
障害を排除する。
消されたいのか。俺に命令するな。
รวยครับกูมาพกตังค์เยอะด้วยว่ะไอหุ่นยนต์ตัวเนี้ย
どうにか撃退できたが、
จะขับไล่ไปได้แล้วก็เถอะ
七武海とやり合う羽目になるとはな。
ไม่นึกว่าจะต้อง ต้องมาสู้กับเจ็ดเทพโจรสลัดเลยฮะ
本当にクマ本人だったのか。
เป็นคุมะตัวจริงแน่ๆเหรอ
まあいい。
ช่างมาแล้วกันตอนนี้หมวกฟางมาก่อนอันนี้ค่อนข้างสั้นเว้ยทำไมตังค์เหลือน้อยไม่ต้องแปลกใจนะครับผมไป
今は麦わら屋だ。
up skill ตัวเอ่อพวกตัวละครมานะครับ อัพของทาฟาก้าเนี่ยแหละโอเคก็ตัด part แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ